ก็ได้ประสบปัญหาว่าธุรกิจตอนนี้มันทำไม่ได้ แล้วมันตัดราคากันตลอดเลยอ่ะ ทำธุรกิจห้องเย็นเนี่ยตัดราคากัน ตอนหลังก็ตัดไปตัดมาปรากฏว่าเหลือมาจิ้นนิดเดียวก็เลยทำไม่ได้ ตอนหลังก็ ก็มีรีสอร์ทอยู่ที่ลำตะคองซีฟู้ดนะฮะ ก็เปิดทั้งร้านอาหารทั้งทั้งรีสอร์ท ก็ทำไม่ได้ก็เจอปัญหาว่าโดนรื้อไป ไม่ทราบว่าใครเคยไปลำตะคองมั้งคะ เคยเห็นไหมคะลำตะคองซีฟู้ดเคยใครใครเคยไปทานไหมคะ อร่อยไหมคะอาหาร เสียดายค่ะ นั่นลงทุนไปยี่สิบกว่าล้านนะคะ ใหญ่มากสวยไหมคะรีสอร์ทน้อย ยังนึกทุกวันนี้ยังยังไม่ปิดเอ่อปิดเว็บไซต์นะคะ ก็คิดว่าน่าจะได้กลับไปทำใหม่ เพราะตอนนี้กำลังฟ้องศาลกันอยู่ และ ตอนหลังก็เลยมามองธุรกิจกาแฟเนี่ยนะคะพอดีคุณรัฐแนะนำมา ก็เลยมา ซื้อไปหนึ่งตู้ พอซื้อหนึ่งตู้เสร็จ ไปทานอาหารที่ร้านอากูอากูบอกว่าคุณรัฐบอกว่าซื้ออีกตู้หนึ่งก็ได้ มันจะได้โปรโมชั่นก็เลยซื้ออีกตู้หนึ่งเป็นสองตู้ กลับไปที่บ้านแฟนก็บ่นว่าเธอโดนเขาหลอกแล้วล่ะ เออน้อยก็บอกว่าไม่ได้โดนหลอกนะ ก็ไปฟังแผนเขาแผนเขาก็คุยดี ก็เลยมา อีกวันหนึ่งชวนแฟนมาฟังแผนด้วยกัน แฟนก็แผนแฟนก็เลยบอกว่า แผนใช้ได้ คือเขาก็ไม่ได้หลอก ก็เลยตัดสินใจว่าเอาห้าตู้ ตอนหลังก็ เอาไปเอามาก็ วันนั้นไม่ได้พกเงินสดมาก็เลยไปที่แบงก์ พอไปที่แบงก์เสร็จก็ไปเบิกตังค์เสร็จแล้วแฟนเอาสิบตู้ ตอนหลังเอายี่สิบตู้เลยค่ะ ปิดไปยี่สิบตู้เลยค่ะ ก็ยี่สิบตู้ ก็ไปตั้งแต่ละที่นะคะ หมู่บ้านเอื้ออาทรมินบุรี คือแพ็คคู่นะคะของน้อยอ่ะสามตู้ แล้วก็สภาทนายความอีกสองตู้ นิคมลาดกระบังสองตู้ และตลาดไทยอีกสองตู้ แล้วเดี๋ยวเข้าที่โรงงานนวนครอีกสี่ตู้ค่ะ โรงงานกิฟฟารีนอีกหนึ่งตู้ และจะเพิ่มที่โรงงานกิฟฟารีนอีกสองตู้ค่ะ ก็ธุรกิจนี้ถามว่าดีไหมดีนะคะ ถ้าธุรกิจหลักเราไม่ดีอย่างน้อยเราก็ยังมีธุรกิจกาแฟเราเนี่ยที่หยอดเหรียญทำงานให้เราได้ทุกวันเนี่ย มีเงินไปซื้อข้าวกินได้นะคะ ยังสามารถทำเงินให้เราได้ อย่างน้อยก็หลายตู้มันก็ช่วยกันอย่างน้อยเดือนนึงก็ได้หลายหมื่น อย่างของน้อยเดือนที่ผ่านมานะคะ แค่แบบว่าตั้งติดต่อกันเนี่ย คือตั้งไม่พร้อมกันนะคะ ของน้อยนะคะ ตั้งเอ่อ ทีละสองตู้สองตู้ เดือนที่ผ่านมาได้เกือบสี่หมื่นนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็ยังไม่ช่วงต้นเดือนมาถึงณวันนี้ทั้งหมดตอนนี้สามหมื่นกว่าบาทแล้วค่ะ ถ้าถึงสิ้นเดือนนี้น่าจะได้ประมาณสักเจ็ดหมื่นนะคะเจ็ดแปดหมื่นนะคะ ก็คิดว่าธุรกิจนี้ดีนะคะ ทุกคนขอเอาใจช่วยว่าทุกคนต้องต้องทำได้ค่ะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะคะ ขอบคุณค่ะ